ครับ สวัสดีครับ นี้มาดูISEKIนะครับ แลนโฮป225นะครับ อันนี้เป็นเครื่อง3สูบครับ22แรง ตัวนี้เป็น 4 wheel พวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้ครับ ดู body รอบคันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ไฮดรอลิกเป็นไฮดรอลิกธรรมดานะครับ ยางดอกดีทั้ง4เส้นเลยนะครับ body รอบคันก็ค่อนข้างสวยอยู่นะครับคันนี้ อันนี้สีเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ นี่ครับ ครับ body ค่อนข้างสวยเลยครับคันนี้ ครับ ไม่มีผุนะครับ body ใต้เบาะไม่มีผุ ตัวนี้เป็น slow นะครับ slow มี4ระดับ เกียร์หลักมี1 2 3ครับ แล้วก็เกียร์ R ถอยหลังครับ ครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้เป็น PTO ครับ PTO มี3เกียร์นะครับ1 2 3นะครับ ก็ตัวนี้ 4 wheel ครับ ใส่ได้ปลดได้ ตัวนี้เป็นล็อกกันฟรีครับ ตัวนั้นเป็นล็อกเบรกมือ ตัวนี้เป็นเครื่อง direct นะครับ ก็เหยียบคลัตช์สตาร์ทเลยครับ ไฟเลี้ยวครับ แต่ดังนะครับ เดี๋ยวไปดู PTO กันนะครับ PTO มี3ระดับนะครับ PTO ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ดูไฮดรอลิกหลังนะครับ ไฮดรอลิกก็ขึ้นไวลงไวนะครับ เราปรับได้นะครับ ลงช้าลงไวปรับได้ครับ ครับ ตัวนี้เป็นไฮดรอลิกธรรมดานะครับ ครับ นี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ นี่ครับ คนแก่ก็ขับได้ครับ เด็กก็ขับได้ครับ ครับ ไม่หนักนะครับ ครับ body ก็จะประมาณนี้นะครับ body ค่อนข้างสวยอยู่ครับคันนี้ ไฟติดนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ นะครับ เป็นเครื่อง3สูบ direct นะครับ นี้ก็เดิมๆนะครับ ครับ จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ปั๊มไฮดรอลิกครับ ด้านหน้า น้ำก็นิ่งปกตินะครับ รถเครื่องดีอยู่นะครับ แบตก็เป็นแบต ญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ดับก็ดับที่สวิตช์กุญแจนะครับ ครับสวิตช์ISEKI ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ถังน้ำมันอยู่ด้านหลังครับ ถังน้ำมันดีเซลครับ ตัวก็กระทัดรัดดีนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ ครับISEKIแลนโฮป225นะครับ3สูบเครื่องไดเล็ก พวงมาลัย power ครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 140,000 บาทนะครับราคานี้ไม่ไกลผมส่งให้นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ 0632429745 นะครับ เป็นเบอร์โทรและเป็น ID Line นะครับ ครับ หรือมาลองทดลองขับดูได้นะครับ แถวสี่แยกซอย 12 นะครับอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ หรือเข้าไปใน Google Map ก็พิมพ์ว่าโอ๋ซอย 9 ลพบุรีนะครับก็จะขึ้นตามแผนที่เลยครับ ครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับครับขอบคุณครับ